ได้ แห่งว่ามาจุดธูปก็ได้ครับพี่ครับ
บ่แม่นหยังดอกเจ้าของบ่เจ้าของซื้อมันบ่ได้ผู้อื่นได้นะ
ครับ
หลายบ่ได้
อืม
บ่ครับ
บุญซื้อบ่แต่ละคนบ่คือกันเนาะ
สวัสดีปู่ฤาษีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสาธุสาธุสาธุ
FC ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็
ตามแนวทางปู่
ตามแนวทางของปู่ฤาษีครับพี่ครับ
อืม อืม
ได้ยินว่างวดที่แล้วหั่น
แขนเป็นแขน
อัน แขนเป็นแขนเพิ่นได้หลายปานใดครับ
หือ
อันเลขที่บ้านของปู่
เลขที่บ้าน
เพิ่นก็
519พี่น้อง
จั่งใดล่ะ
พูดดิ
อันนี้บ่เท่าใดดอก
โอ้
เพิ่นก็ฮู้คือกันหมายถึงว่าส่วนต่างในที่นี้หมายถึงว่า
อืม
เฮ็ดบุญทำกรรมดีแล้วเพิ่นขึ้นคือเคยเฮ็ดมาหั้นล่ะ
ครับผมอืม
เราสะเดาะเคราะห์ไล่เคราะห์ไล่หยังแล้วเราก็
อืม อืม
ฉายหนังฉายหยังซี้นะเฮ็ดหนัง
โอ
ครับผ้ม
ครับผม
ฉายหนังให้ผีเบิ่งนั่นล่ะ
อืม
คันเว้าภาษาดิบๆในผีเบิ่ง
อืม
จนได้จ้างหนังมาให้พี่เบิ่ง
เออ
ก็บ่
จนตะเป็ด
แม่นจ้างคือให้ไผอยากให้ฉายอยากโชคดีก็ฉายหนังให้
เออ คือ
ผีเบิ่งก็เกิด
โอ
เขาดีมายามใดเขาได้ตลอดเขาก็สายนี่
้ เออ
ครับผม
ครับผม
มันอยู่ที่เราเอง
ครับ
ยามใดก็ให้ตลอดเห็นบ่ใบไม้ก็จะออก
ครับ คือตำนานฉายหนังให้ผีดู
ครับผม
อืม
โอ้คนจ้างหนัง คนฉายหนังให้ผีเอามาแล้วปูมาแล้วครับ
มาละปู่ครับพี่น้อง
คนจ้างหนังให้ผีเบิ่ง คนโอ้คนฉายหนังให้ผีเบิ่ง เว้าชัดๆเนาะครับเนาะเป็นตำนานอยู่นี่ครับอยู่ที่คือวัดป่าลูกแก้วนี่นะ
อืม
ที่ปู่บุญหลายเพิ่นมา ในมาอยู่นี่นะครับเนาะเพิ่นสัมผัสได้ เห็นลูกเดี๋ยวนี้เห็นลูกแก้วว่าปู่บุญหลาย
มื้อวานก็ได้ลูกหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ว้าว
อืม
บ่แม่นมื้อวานนี่ลูกหนึ่งพอเฮ็ดนาคขึ้นมาแล้วค่าย
ครับ
ให้เบิ่งให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าบ่ให้จับ
ขอเบิ่ง ครับ ครับผมเอาขอเบิ่ง
เพิ่นบ่ให้จับมันเป็นส่วนต่าง
เบิ่งอ๋อ
ครับผมเอาอันนี้เป็นลูกแก้ว
โอ้ลอยขึ้นมาเลย
เพิ่น
ลอยขึ้นมา
ว่าเพิ่นก็พูดมันขึ้นประจำแต่ว่ามันเป็นส่วนบุคคลคือให้แต่ละคน
โอ้ โอ้นี่ครับพี่ครับ
วันไหน พระเขาเฮ็ดไอ้เรื่องยายเพิ่นเอาต่างหากมีส่วนลึกๆต่าง
อืม
ลูกแก้ว
ที่แรกก็ได้มาได้ลูกดินนี่เด้ต้องลูกอาจารย์มา
ครับ
มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
มีเพิ่นได้ลูกแก้วเลยครับเพิ่นมาค่ายให้ไว้ซั่นว่า
ว่านไอ้อยู่นี่ละทางพูดทาง บางคนกวนซุมือกวนจะว่าแปลนนึงยังอยู่บ้างก็ลอยเอา
เออ
โอ้สาธุสนอกก็สิเห็นมันเห็นง่ายดอก
เออ
อยู่ไสกันคันไปสิว่างผู้ลูกอยู่ดอกคันผู้ลูกใหญ่ก็อย่า
บ่ต้องไปแล่นทุกข์ยาก
บ่เพิ่นสิให้เฮาให้เองเพิ่นให้เอง
ครับผม
เพิ่นสิให้เองวางให้เอง
เออแล้วแต่บุญไผว่าเท่าไหร่
แล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนสีเองดอก
แต่ละมื้อเปลี่ยนสีหรือเปล่า
มันก็ถึงเวลามันก็เปลี่ยนสีข้อยก็ได้สีเขียวมากับสีดำปิ๊ดเลย
โอ้
เสียน้ำไปจนเด้
สีเขียวกับเป็นสีดำ
ปั่นไงแท้ลูกแก
จากเขียวสีนี้เด้
อืม
เป็นดำปึ๊บ
อืม
นี่น้ำบ่อเพิ่นน้ำบ่อนี่
โอ้สิเอาน้ำมาใส่ไว้
น้ำเพิ่นเด้ก็เป็นน้ำมันต์น้ำมันละ
เพิ่นให้พ่อไว้ไปอันหนึง
หึ
เพิ่นให้พ่อไว้ไป
ไปให้
อืม
ลูกแก้ว
ไปให้
กับผู้ฤาษีให้บ่เป็นติ
โอ้แต่พุ่นน่ะแม่นแม่น
เออ
ว่าได้มาใหม่
ครับ
เออ
บ่
ของใครมีแต่ของแท้เบิดนั่นล่ะ
เออ ยังเห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่หั่นเอาไว้บ้านนั่นล่ะ
โอ้
สัมผัสไว้
ได้ของดีหลายตัว
ได้ของดีหลายตั้งแต่มาอยู่
ตำป่าได้ของดีหมานตัวนี้พี่น้อง
อ่า เออ เออแม่นครับ
อยู่ในกับลมเด้อ
<laughs> ตำของดีหลายมันมีแต่ของดีมา
เออเออ
ก็มันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะ
เออ
โอ้
มันเกี่ยวกับรถคันนี้บ่ครับ
บัดนี้ ว่าเขาขี่เจ้าของบ่เห็นฮู้หยังดอกเขาขี่มันสิขวมสิหงายอยู่นี่
เขาขี่ไปไส
บ่ฮู้เขาขี่แต่ว่าฮู้แต่ว่าคันฝันสิมันออกตลอดไง
โอ้คันอุบัติเหตุยามใด
ก็รถคันนี้ไปมาก็ท่วงก็ออกก็งึดอยู่เด้
อืม
เนาะเจ้ามาก็มาเนาะ
ครับเอาเขามาครั้งแรกออกเป๊ะเลย
เออ
อืม
มื้อน้องมาหาก็ท่วงปั๊บก็ออกเลขหยังก็เลขลาวเลขหยังออก
ครับ มาแล้ว เดียวกันเลย
มันออกตลอด
ฝันว่าขี่
นั่นมาเฮาอีกแล้วมาเฮาอีกแล้ว
ฝันว่าขี่ ไปคือขี่ไป
ขี่น่ะ
ครับผมรถคัน
ขี่ไปหลายคน
อ่า
แต่น้องขับน้องขับไปเสีย
น้องครับ
เออน้องขับใช่
เอ๊ะ
ขับไปห่วงรถนี่ ขับไปห่วงรถอย่าไปชนไปทาง
อ่า
ต้นนั้นน้องอาจจะเขาก็ขี่รถไปเรื่อย
ครับผม
เนี่ยหมองมันบ่ม่วน
<laughs> มันถามน้อง
ขี่ไปแล้วเจ้าขี่ไปไส บัดนี้
โอ้
อย่าไปความยังไง
ปูเป็นห่วงรถ
เออ
น้องเอาไปแล้ว
อืม
จักว่าขี่ไปไสไม่รู้
แล้วเกี่ยวกับรถคันนี้มันออกตลอดอ่ะ บ่หน้ากับหลังอยู่
เออบ่หน้ากะหลัง
อืม บ่ตัวหน้ากับตัวหลังสินะ
ครับผม
จะมาออกตัวหลัง ออกตัวหลังส่วนมาก ตัวหลัง
ออก6 90
60 90กลับกัน
เนี่ย
ตัวเดียวกันเนาะ
เห็นบ่งวดก่อน90บ่
อืม
อ่า
เฮาบ่ได้มา
แต่งวดมาเลขน้ำข่อยก็ออกนี่เด้วันอาทิตย์มื้อแรกนี่ออก
เออ เออ เมื่อนั้นภาพ
อืม
ออก
งวดนี้มาออกอีกว่ะ
เออ
มาออกอีกหั่นเด้
เอองวดว่ากัน1ครับ FC ครับ
<laughs> 9119 91
อยู่นี่เห็นว่าเลขที่ขึ้นกูกุฏิ ขึ้นอยู่กับปู อันอัน เบอร์อันนี้ก็ เลขปูน่ะ
อืม
991
อืมกูแต่เดียว
เออปูแต่เดียวออกอีก
ออก
โอ้
แต่คันตายนั่งให้แม่โลด ไปหามือ
เขาสิมาสายหนังแม่น
สองสามมื้อพุ่นน่ะตาย
ครับผม
เบิ่งนำบ่ไหวดอกเบิ่ง สายสิ
ปู่บุญหลายก็เลย เห็นว่าน้องมัดจึก
อืม
ก็เลยเป็นรถคันนี้
อืม
พอฝันสิปุ๊บมันสิออกตัวนี้รถ
มันตลอดอ่ะ
ครับผม
ตลอดพร้อมเลย
เออ
คันฝันเกี่ยวอย่างไรคือ
อืม
เห็นแท้
เคยบอก ว่าสิออกเป๊ะออกเป๊ะอีหลี
ครับ
เจ้าของไปเจ้าของซื้อบัดผู้อื่นซื้อ
ครับ แต่ว่าผู้ซื้อบ่ได้ ครับอันนี้
เขาไหว้ประจำเด้เขาไหว้ประจำเด้
ครับ
รถบุญนำรถทรงพระ
เป็นรถบุญพร้อม
รถเขาถวายมาพร้อมเขาไม่ติด
ครับผม
มาใส่
อืม
นี่เป็นบุญทั้งใส่เอาลูก
อืม
นึกว่า
ครับ
จะมีเส้นละแต่ว่าขั้นจากไอ้สิ่งปฏิหารก็ต้อง มาปฏิบัติ
มาปฏิบัติมา
มา ร่วมกิจกรรมสินะ
ครับมานอนอยู่พี่มาทำกิจกรรมอยู่พี่
พอตกแรงมาก็สวดมนต์ทำวัดกันสินะฉายหนังเบิ่งหนัง
อืม อืม
กินข้าวกินน้ำเป็นยิ้มท้องนั่นล่ะคือเจ้าเคยเห็นนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ม่วนซื่น
จนได้ไล่คุบเอาลูกแก้วเนาะขึ้นมาคักมาแหน่ปานนั้น
ตอนหลังมีแต่เบิ่งซื่อตัวเพิ่นขึ้นมาให้เบิ่ง
นี่
โอ้
พากันเบิ่งเห็นหลายพากันเบิ่ง
เห็นจนชินแล้วเตี้ย
โอ้ยยังว่าพอเราอยู่ตะกี้ตอนช่วงวันอยู่น่ะ ยังว่าส่ำกระด้งยังว่า
โอ้
หม้องนี้สว่างเบิดเพิ่นว่าข่อยเล่นหยังมาเอิ้นข่อยอยู่
เออ
ว่าว่าข่อยเล่นฤทธิ์อิหยัง บ่แม่นเพิ่นมาลงนี่เห็นว่าข่อยเฮ็ดให้หานไหวนั่นเด้ตอนเพิ่นลงนั่น
เออ ครับผม เห็นซ้ำกระด้งเลย
อืม
ตอนข่อยสิเห็นบ่ตะกี้พระใจเลยเรานำลูกแก้วแล้วนี่
ครับ
กับทหารไอ้เห็นว่าข่อยเฮ็ดแปลนเกิดเบิดเด้นี่
อืม ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นมาค่ายไว้เพิ่นมาวางไว้
อ๋อ
เดี๋ยวหาง่าย
อ๋อจะได้หาง่าย
อื
<laughs> เออคนค่ายไว้ใส่ก็เห็นปุ๊บโลด
มจะได้เห็นง่ายๆเตี้ย
ยังเขาไปกดไปไหมอ้าววันดีคือดีเพิ่นมาค่ายให้เลยล่ะ
อ๋อ
ผู้เรือประสบการณ์เคยไปอยู่ภูมิอื่นนี่
ครับผม อืม
เขากวดไปสิเพิ่นมาวางเด็กไหลไว้นี่นะเพิ่นสิให้
โอ้ ปู่ที่นี่เนี่ยงวดนี้ ฝันยังไงก็ครับ
ก็ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะ
ฝันเกี่ยวกับรถ ที่ใช้ประจำนี่
แม่น
รถอยู่วัดนี่แหละเตี้ยรถที่ใช้การใช้งาน
แม่นนี่ล่ะ แม่น
ฝันว่าจังไดก่อนน้อง
น้องมายืมรถขี่ไป
น้องไปยืมรถขี่
ขี่ไปแล้วคือยังตาเฮาเห็นหุ่นคือ เรื่องรถมันสิความสิงายจักว่าใส่แหน่สินะเป็นห่วงสินะ
ความหงาย
โอ
ความหงายไหม
้อืมความหงาย
มันความหงายก็แม่นตัวท้ายมันก็กำหน้ากำลังได้คือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ครับ
บ้านนี้ปู่ก็เลยว่าเป็นห่วงรถหลายบ่รู้ว่าเขาจะเอาไปแบบใด
ก็เคยบอกว่าสบายอยู่ไอ้คนเฮาน่ะมันต้องใช้ทักษะในการซื้อของหมู่นี้
ครับผม
หมายถึงว่าผีบอกของคนบอกขึ้นสินะ
ครับผม
คิดเอาแม่นบ่ล่ะเฮาบอกตรงก็บ่ได้เพิ่นก็บอกตรงก็บ่ได้
โอ้
มันแล้วแต่ตัวเฮา
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่สถิติที่เพิ่นออกมาบ่พลาดอะ
โอ้
พอที่เห็นมาเขาพ่อนี่ก็เห็น
คันเกี่ยวยามใดเป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องเลย
อืม
ตลอดมันสิตรงบ่ได้มันก็สิตรงกันเบิดน่ะทุกส่วนในนี้ก็ตรงกันเบิดมันก็แม่นแล้วบัด
ครับผม
ครับ
เอาพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เนาะ
ก็เบิ่งเนี่ยเรามาเห็นนั่นเห็นนี่ซื่อก็แม่นเบิดเลย
แม่นครับ
เห็นของเห็นอยู่ในของก็แม่นหยังก็แม่น
เออครับผม
เลข ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบึ้งก็เป็นเลขเนาะ
เลขทะเบียนรถ
อืม ครับ
7460
ครับผมอืม
7460
ครับ
อย่าลืมตัดหน้าตัดหลัง
เป็นว่าใช้ทักษะเอา
ตัดสามตัวไว้ให้เพิ่นเนี่ยก็ได้ 7 740บ่
ครับผม อ่า
เอาให้เพิ่นตัดเอาเนาะ เอา มันบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ
คอนเฟิร์ม
FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของปู่ฤาษี บุญหลายครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 7งวดผ่านอยู่นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดที่แล้ว พระเจ้าถือหลายพี่น้อง FC ทุกท่าน91งวดนี้จะมาตามต่อคือเก่าครับงวดวันที่16 ธันวา 2566 รูปแบบแนวทางปู่ฤาษีบุญหลายครับหลายคู่หลายคนมาไปหาตามให้ในเด้อแอดตัวท่านมื้อนี้มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง FC ทุกท่านตามตัวเลขแนวทางปู่ฤาษี แนวทางปู่ฤาษีออกให้ออกมาครับพี่น้อง74 60 90พี่น้องไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้โชคให้หมานครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้องงวดก่อนปีใหม่เนาะ ให้โชคดีไม่ใช่ในงวดก่อนปีใหม่ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านแนวทางทุกแนวทางมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ล่าลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ